น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังกันในหัวข้อ วิบากกรรมอันใด จึงนำพาเราท่านให้มีความแตกต่างกัน ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นคติเตือนใจ ให้น้อมนำใจไปสู่ทางที่ถูกที่ชอบ ให้แก่เราท่านได้หมั่นสะสมความดี เพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้แก่ตน ถามว่าทำไมทำบุญมาก็มาก แต่ยังลำบากอยู่ ที่ผ่านมาทำบุญมาตลอด ทำทานไม่เคยขาด แต่ทำไมชีวิตยังลำบากอยู่ ยังขาดแคลนสิ่งใดอีกหนอ ความลำบากยากจน ความทุกข์ทั้งปวง ล้วนมีเหตุมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่อาจหลบเลี่ยงได้ ครั้งหนึ่งลูกศิษย์ถามพระพุทธองค์ว่า ในเมื่อท่านเป็นผู้มีความเมตตา มีอิทธิฤทธิ์แล้วนั้น ทำไมยังมีคนที่ลำบากอยู่เล่า พระพุทธองค์ทรงเมตตาชี้แจง เราแม้จะมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่เรามีสี่ประการที่ทำไม่ได้ ประการแรก ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมอันใดไว้ ไม่มีใครรับแทนได้ คนนั้นต้องรับเอง ประการที่สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเอง จึงจะเกิดปัญญาได้ ประการที่สาม ความศรีวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง ประการที่สี่ คนที่ไม่มีวาสนาดี กับเราจะฟังไม่เข้าถึงใจเขา เราจึงโกรธเขาไม่ได้ แม้ฝนจะตกทั่วฟ้า แต่ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนา ความลำบากยากเข็ญ ทุกข์ทรมาน ล้วนมาจากกรรม แม้สร้างบุญยังไม่แรงพอ พลังก็ยังไม่ส่งผล แต่การทำบุญต้องได้บุญแน่นอน หมั่นทำบุญไว้ ย่อมส่งผลในสักวัน เมื่อหมดกรรม บุญก่อจะเกิดผล เมื่อนั้นสิ่งดีเข้ามาในชีวิต แน่นอน โมทนาบุญ ทุกวันนี้ที่เราเกิดมายากจน ลำบากเป็นเพราะกรรมเก่า จริงหรือเปล่า หลายคนเฝ้าสงสัยใคร่รู้ ว่าชีวิตของมนุษย์ทำไมบางคนลำบากเหลือคณานับ แม้ว่าจะทำบุญทำทานขนาดไหนแล้วก็ตาม ไม่เห็นจะมีชีวิตที่ดีขึ้น สงสัยอาจจะเป็นเพราะกรรมอย่างแน่นอน เมื่อครั้งหนึ่งเกี่ยวกับกรรมในอดีตชาติ หลายคนอาจจะยังคงสงสัยในบางมิติอยู่ ว่าความจริงกรรมเก่าที่พระพุทธเจ้าสอนเรานั้น ท่านหมายถึง หูตา จมูกลิ้นกายใจ กรรมเก่านั้นไม่ใช่หมายถึงเรื่องใด เรื่องหนึ่ง ประสบการณ์ใด ประสบการณ์หนึ่งที่ไม่ดี ในอดีตชาติมาสนอง ก็ลองคิดกันดูเล่นสิว่า ถ้าเรายังมากไปด้วยกรรมหนักๆ กรรมที่ไม่ดี ที่เคยทำไว้ในอดีตชาติแล้วนั้น เราจะสามารถมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก อย่างนั้นหรือ ถ้ามีกรรมเก่าที่หนักหนามากมายแล้ว ยังมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ คำพูดนี้ก็คงขัดกับคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ตรัสว่า เพราะมนุษย์ทุกคนมีบุญ จึงสามารถมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ดังนั้นความจริงแท้ เรามีบุญพอสมควรจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพียงแต่บุญในส่วนไหนมีมากกว่ากัน เราก็จะเป็นมนุษย์ในรูปแบบนั้น ในอดีตชาติเรารักษาศีลมาดีมาก ชาตินี้เราจึงมีรูปร่างหน้าตา ชาตินี้เราจึงมีรูปร่างสง่างาม หล่อสวย ในอดีตชาติเราให้ธรรมะเป็นทาน เราเกิดมาก็เป็นบุคคลสมองดีเลิศ มนุษย์บางคนสร้างบุญทาน ด้วยทานบารมีมาก จึงประสบความสำเร็จ มีความร่ำรวย มั่งคั่ง ทำอะไรก็รวย มีแต่รวย แต่บางคนสร้างบุญกุศลทางด้านขันติมา ชีวิตก็จะมีแต่ความอดทนเป็นเลิศ ดังนั้น ก่อนที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต่างมีบุญถึงพร้อมกันแล้ว เพียงแต่มีชีวิตและฐานะแตกต่างกัน เพราะเรานั้นเคยสร้างสมบุญเราไว้ที่แตกต่างกันไป ไม่มีบาปกรรมอะไรหนักๆ ที่มาตามสนองคุณ เพื่อทำให้ชีวิตคุณนั้นล้มเหลว หรือไม่สำเร็จอย่างที่คุณคิด สิ่งที่เป็นเศษบาปเศษกรรม ที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นไม่อาจสำเร็จได้ เป็นเพราะกรรมปัจจุบันนี้มากกว่า ตัวคุณอยู่ในสังคมไหน คุณทำอาชีพอะไร สร้างกุศลมากน้อยเพียงใด กรรมปัจจุบันทั้งนั้น ที่ทำให้คุณมีอันเป็นไป มีชีวิตลำบาก เงินไม่พอใช้ แล้วยิ่งสร้างทั้งกายกรรม วจีกรรม คือคำพูดลบๆร้ายๆ มโนกรรม ใจคิดไม่ดี คิดหลอกลวง อิจฉา ริษยา โกรธแค้น พูดได้ว่าเหล่านี้ยิ่งเป็นกรรมอันเลวร้าย ที่เร่งให้มาสนอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนระดับไหนของสังคม กรรมก็สามารถสนองคุณได้ทั้งนั้น เพราะในโลกแห่งความจริง เป็นเพราะว่าเราลืมกรรม แต่กรรมไม่เคยลืมเรา ความจนเป็นกรรมหรือไม่ ทำอย่างไรให้หลุดพ้นแห่งความจน หลายคนอยากรู้ที่เราเกิดมาจน ทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที เป็นกรรมหรือเปล่านะ แล้วเมื่อไหร่กรรมแบบนี้จะหมดไป กรรมจะตามไปจนชาติหน้าเลยไหม ทำไมบางคนขยันทำมาหากิน ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนก็ไม่รวย ส่วนอีกคนก็ทำมาหากิน แต่กลับรวยทั้งโชคช่วย ทั้งผู้คนส่งเสริม ขณะที่คนบางคนเกิดมาก็สุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรนก็มีกินมีใช้ ไม่ต้องทำงานก็มีกินแบบสบายสบาย ซึ่งสิ่งที่ทำให้แต่ละคนเกิดมาต่างกัน หรือทำงานแล้ว ได้ผลที่ต่างกันก็คือกรรมในอดีต และกรรมในปัจจุบันของแต่ละคนนั่นเอง ชะตากรรมในอดีตที่แต่ละคนถูกบุญกรรมทำแต่งมานั้น จะมาส่งผลกันในชาตินี้ ทำให้คนเราเกิดมายากดีมีจน บางคนก็สุขสบาย ไร้เรื่องทุกข์ร้อน บางคนก็ลำบากลำบน พิการปากกัดตีนถีบ สิ่งเหล่านี้คือกรรมเก่า จากอดีตที่ติดตัวมา เป็นสิ่งที่แก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และอาจส่งผลกับอนาคตของเรา ในบางส่วนด้วย อีกส่วนก็คือกรรมที่มีผล มาจากการกระทำในปัจจุบัน อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับกรรม ในส่วนนี้เป็นหลัก กรรมในอดีตเป็นกรรมกำหนดได้แค่บางอย่างเท่านั้น ชีวิตเราไม่ได้ถูกลิขิตมาแล้วทั้งนั้น แต่เราเองก็สามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วย ความจนเท่ากับกรรมรูปแบบหนึ่ง ความรวยที่มั่งคั่งและมั่นคง ตั้งแต่เกิดมักจะมาจากการมีทานจิตยิ่งใหญ่สม่ำเสมอในอดีตชาติ ความจนก็เช่นกัน คนที่ยากจนแต่กำเนิด ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เหนื่อยสายตัวแทบขาด ปากกัดตีนถีบ ก็มักจะมาจากเวรกรรมครั้งใหญ่ ที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ประกอบกับความคิดความอ่าน และกรรมในปัจจุบัน ที่ไม่ช่วยส่งเสริมให้หลุดพ้น ไปจากความยากจนได้เสียที รูปแบบนี้ และบางคนก็บอกว่าตอนนี้ ตั้งหน้าตั้งตา ทำทั้งบุญ ทำทั้งทานแล้ว แต่ทำไมหนอ ไม่เห็นถูกหวยรวยโชค หรือมีงานดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเสียเลย นั่นก็เพราะสิ่งที่ทำนั้นยังไม่มาก และยังไม่ใช่การทำที่บริสุทธิ์ อย่าลืมว่าการทำบุญเยอะๆ ทำทานมากๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวย แต่มันคือการสะสมผลบุญ ที่จะช่วยทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะการทำบุญ ทำทานที่ทำไว้ในชาตินี้ น้อยคนนักที่จะสามารถส่งผลให้เห็นได้ทันที ยิ่งเป็นเรื่องความรวยความจน ยิ่งต้องอาศัยการสั่งสมบุญไปเรื่อยๆ และการทำงานอย่างหนัก แบบเอาเป็นเอาตาย จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินได้ ไม่อยากจนต้องหมั่นสะสมทานบารมี ไม่มีการทำบุญแบบไหนที่ทำให้รวยได้ในทันตา ทำเยอะไม่ได้หมายความว่าจะรวย ทำใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตที่ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำตอบของการทำบุญ ตามหลักศาสนาไม่ได้สอนให้ทำบุญเพื่อหวังสิ่งตอบแทน หวังรวย ทั้งในชาติภพนี้และภพหน้า หรือหวังสิ่งอันใด เพราะบุญคือจิตใจที่ดีงามที่เป็นกุศล จุดประสงค์หลักของการทำบุญก็เพื่อขัดเกลาจิตใจ ลดความโลภ โกรธ หลง ทำให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบาย ถ้าอยากทำบุญเพื่อหวังจะสุขสบาย ในอนาคตการข้างหน้า จะเป็นบั้นปลายชีวิตหรือชาติภพหน้าก็ตาม ก็ต้องทำแบบสม่ำเสมอสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนการหยอดกระปุกออมสิน จะน้อยหรือมาก ไม่ต้องคิด จะเพื่ออะไรไม่ต้องนึกถึง แค่ทำความดี สะสมบุญไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวันหนึ่ง บุญเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่ของมันเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ